กูไง
ใคร ไม่ดูมองสิคะเผื่อว่าหน้าไม่มีอะไรแต่งจะได้แต่งหน้าเหมือนพี่
โอ้โหอย่าเลยอย่าเอาหน้าพี่ไปไว้บนหน้าตัวเองเลยอัปมงคล
อำตัวเองเจ็บน้อยที่สุด
แต่งยากแต่งยากหน้าเขาอะ
แต่งยากแต่ว่าก็แต่งได้ เพราะว่าเรามีใบสัญญาค่ะ
เกี่ยวอะไรกับสัญญา พูดไปเรื่อย
นี่ไง
โยงไปเรื่อยไปเปื่อย
สัญญาถ้าเกิดว่า
สัญญาของเธอกับใครเนี่ย
อ้าว กัดเธอไงคะศรสิงห์
เดี๋ยวไอ้วงนั้น
มั่วแล้ว
เฮ้ยมึงมาเล่นไฮโลเฮียอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ย
ไม่ใช่
ได้ก็
จดดิ จดเลยจดเลย
วันหน้าจำไว้ด้วยแล้วกัน
นี่ สัญญาของเธอแต่ไม่เห็นมีชื่อฉันเลย
ฮะ
ของปลอม
มีชื่อเธอแล้วอ่านดูสิ
สัญญาเธอกับ แม่วนิดา ไม่ใช่ฉันฉันชื่อศรสิงห์
แม่วนิดาเป็นเจ้าภาพ
บอกแล้วไม่ต้องทำสัญญา
แข่งไปก่อนเดี๋ยวค่อยยา
ฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็ได้ตามสัญญา นะแต่ว่า ไม่ต้องจัดงานแต่ง
อ๋อเข้าหอเลยใช่ป่ะ
รอทำไมอ่ะ
เข้าหอมาเป็นผัวฉัน ตรงนี้แหละไม่ต้องอายใคร
ไม่ได้น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอก
ไม่ได้ไม่ได้
ได้หรือไม่ได้มันอยู่กับฉันไม่ได้อยู่กับเธอ ฉันบอกว่าได้ก็ได้
ลุกขึ้นมานั่งดีๆฉันไม่เข้าหอเข้าใจไหมฟังด้วยในเมื่อฉันเป็นไม่ต้องเข้ามาใกล้ ฉันในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอเนี่ย
โอ้ย มึงก็สู้เหลือเกิน
สู้สิผัวคนเนี้ยยอด
ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน
เออ มาผงมาผัว ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอ
กูบอกเลยทั้งวัน กูไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนแน่
มีอะไรกัน
ขับรถไปงานให้เขาเนี่ย โอ้โหรับงานเนี่ยก็เป็นหนี้
ต้องถามว่าตรงนี้ต้องถาม
ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
เอาละโอ้โห เฮ้ย
กันหนา กันหนาชาลีหลบอยู่ตรงนี้นะ
ชาลีชาลีหรือชลาน่ะ
ชราภาพ อันนี้ไอ้เปียก มานี่สิ จะยกเมียให้อ่ะพร้อมไหม
ไม่ได้ไม่เอา
ทำไมอ่ะเป็นอะไร
ไม่ได้หม่อมฉันไม่เหมาะหรอกเพคะถึงยกให้หม่อมฉันไปหม่อมฉันก็ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่า ทำไมถึงทำอะไรไม่ได้
เพราะหม่อมฉันจะไปผ่าตัดใหญ่แล้ว
ไอ้เนี่ยเหรอสี
มันเริ่มลามมาข้างหน้าแล้วไง
แกนสมอง อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ทำศัลยกรรมนี่ไง
อะไรอ่ะ
เอาน้องข้าวหลามออกเอาน้องเมลอนแปะ
เอาข้าวหลาม ข้าวหลามช็อตเลย โอ้โห เมลอนเหรอ
ข้าวหลามช็อตพูดไปได้
เออ
อีนั่นเขายังนับตังค์ไม่เสร็จไงนะเฮ้ย
นับอะไรนักหนา
ไม่ได้นับพระเจ้าค่ะ
มานี่มานี่
มีธุระอันใดพระเจ้าค่ะ
จะยกเมียให้ พร้อมจะมีครอบครัวหรือยัง
ทรงได้โปรดอย่าโทษไม่พ้นเกล้าหม่อมฉันมีไม่ได้เพราะว่าแม่ต้องให้หม่อมฉันบวชก่อน ไม่เบียดไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ห้ามเบียดก่อนบวช
พระเจ้าค่ะ
โว้
โอ้และปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
52
นี่ถ้าบวชตอนนี้ก็ขึ้นเป็นพระครูเลยมึงอะ
มันมึงปากดีนะ
จะจวนมรณภาพแล้ว
อา
แรง
ยุแก่กว่าเจ้าอาวาสไปแล้ว ไม่ต้องบวชแล้วล่ะไม่พร้อมก็ไม่พร้อม
พระเจ้าค่ะ
เบล คุณสารามมานี่
ชื่ออะไรแน่ในเรื่องเนี้ย
พี่
คุณสารามมานี่เบลมา
จะเบลก็เบลสอนรามก็สอนราม
อันนี้นี่พิสิทธิ์มา
โอ้ยรู้จักชื่อจริงแต่ด้วย ครับผม
มึงใส่กางเกงมึงไม่น่าอวดใครอ่ะ
ทำไมล่ะ
มันไม่มีอะไรออกมาเลย มึงเข้าใจป่ะ
น่าสงสารนะ
ทำไมอ่ะ
เกิดมาเพิ่งเคยเจอสิวงูนะ
สิวงู
ว่า
งูสิว
สิว
นี่ บอกให้งูไปหาเลอรักบ้างอะ รักษาบ้าง
สิว
เอามึงชอบอีกสิวงู มึงชอบก็อำกู
กูเดินยิ้มมาเฉย
ไม่ใช่หัวหน้าอำผมจังเลยมันไม่ใช่หรอก
อ้าว ถามจริงๆเหรอทั้งตัวมีอะไรใหญ่บ้างเนี่ย
มันมีแล้วกันหัวหน้าอำจนคนเชื่อ
ทำไมลูกสะบ้าอยู่สูงจัง เป็นคนขายาวไง
ขายาว แหมจะเอาลูกสะบ้าตีหน้าซะดีมึงเนี่ย นี่มันเป็นอย่างงี้ไม่อย่าอำดิพี่เต๋าอายเขาพี่
ได้เหรอ
มึงอายทำไม
คือนักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยมาแล้วอย่าหาผมทะลึ่งนะครับแต่ว่าบางชันคือมันเป็นอย่างนี้คนจะเล็กจะใหญ่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สรีระร่างกายส่วนมากไอ้คนจะเล็กหรือจะใหญ่เนี่ย กูเนี่ยกำลังพอดีพอดีแต่ไอ้พวกที่มันใหญ่ๆโตๆอ่ะส่วนมากหูมันจะตึงไอ้พวกเนี้ย
อืม
หูตึง เอามาเอาแล้วสรุปจะยกให้ใคร สอนเสียง สอนเสียง
เขาถ่ายรูปอยู่เปล่า
สอนราม หัวหน้า หัวหน้า
อะไร
ได้ยินไหมเมื่อกี้เรียก
ไม่เปียกเนี่ย
ได้ยินไหม
ไม่เปียกอะไรเลย
ได้ยินไหม
ไม่เอาไม่กินไม่ ไม่กินไม่เดี๋ยวมันเป็นมะเร็ง อ่ะพอดีพอดีสู่พอดี
อันเนี้ยใหญ่จริง
กูอยู่กับมึงได้
ทำไม
พออยู่พอกิน
บาส
ไม่เปียก
บาส
พ่อมึงตายแล้ว
บาส
ไปไป โอ้ประโคมเชียว
วางอยู่
อยู่
เร็วเนี่ย
โอ้ย
จอน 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 ลูกสาวโทรมาบอกให้โอนค่าเทอมให้อ่ะ
โอ้ย มึงเล่นแรง มึงอย่าพูดถึง
หูตึงจริงปะเนี่ย
คุยกับใครอ่ะ มึงคุยกับใคร
หูตึงเปล่า ได้ยินเปล่า ได้ยินปะได้ยินปะเนี่ย
ใครเตี้ย
พี่ได้ยินผมไหมเนี่ย
ใครเตี้ย
ตึง หูตึง
ได้ยินกูปะเนี่ย มึงอะได้ยินกูปะเนี่ย
เขาคุยกับมึง เขาคุยกับมึงนู่น เขาคุยกับมึง เอาง่ายๆนะมึงหรือกูที่โง่เนี่ย
ไม่มีใครรู้เรื่อง ไปใคร ให้ใคร
อ๋อคุณสอนรามไง
โยง
ไปอยู่กับคุณสอนรามเลย
อยู่กู อยู่กู
ไปอยู่ทำไมในรู
พาไปสักทีสิ
ไปกับฉัน ไปกับฉัน
อ๋อ ไปสุพรรณเลยเหรอ ไปวะ
อินผากหลอกลวง มึงของแท้ปะเนี่ย
เอ้าของกูของกูก็ต้องหวงสิ
เนี่ย มึงรู้เรื่องปะเนี่ย
เอ้า เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่ามึงเอาเปล่า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นิดนิดหน่อยๆด่ากูเหี้ย
กูบอกเนี่ย เนี่ยอีเดี๋ยวไปแล้วอยู่โดนอีนี่กระทืบแน่
เออ
แล้วเธอจะเสียใจ
ไม่เสียใจ
เสียใจแน่นอน
ต้องเสียใจเรื่องอะไรล่ะ
เพราะว่าฉันจะสวยมากค่ะ
โอ้โห หน้าอย่างก็
พระองค์
ตัวประหลาด
มัน
มันจะถามเลย
ก็เขาว่าอีดงไง
ก็ยังไงมันก็เขามองหน้ากูบอกตัวประหลาด
แล้วมึงร้อนตัว
ว่าดำดง
มึงมันร้อนตัว
ว่าดำดงว่าดำดง
แต่หม่อมฉันคิดว่าพระองค์ท่านต้องเป็นเนื้อคู่กับดำดง
ทำไมอ่ะ
ใครถูกตัวก็คันแต่พระองค์ท่านถูกตัวแล้วไม่คัน
อุ้ยจริงไหมคะ มีพระองค์ท่านคนเดียวที่ถูกตัวอีดงแล้วไม่ดัง
จงภ
จริงู
มิใจเถิดที่
อะไร
ไม่คัน
เกิ ดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร
นี่เพลงรักตรงไหนแล้ว
มี น้ำใจล้นปิ่ม
ไม่เป็นทาสเมืองใครนะ
ทั่วโลกก้าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม
เกี่ยวอะไร
เราควรกระยิมยิ้มความดีงาม
ยิ้มความดีงาม เอาเถอะ
เพลงรัก
เพลงรัก
รักบ้านรักเมืองไม่เกี่ยวกับรักผู้หญิงเลย ไม่ได้ จะมาร้องอะไรกระหยิ่มยิ้มความดีงามเลยนะ
จะร้องบุพเพสันนิวาสแหละขึ้นผิด
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
ครับในหัวมันนึกเพลงนั้น
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
จอน จอนนู่น
มึงจะเรียกทำไมเผื่อเขามีเรื่อง
เราให้รางวัล
รางวัลรางวัล
รางวัลรางวัล
โหได้รางวัลเพิ่มอีกแล้วอันเก่ายังนับไม่เสร็จ
จะต้องมานั่งนับอีก
ขอบคุณ
ต้องมานับอีกวะเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
นะคะ
ดำดง
ใช่เหรอ
โชคดีค่ะ
จริง
คนละคนกันทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย
ดำดง อ่ะในระหว่างการเดินทางนี่พาไปข้างหน้าเลยนุ่นผ่านท้าวเวสแวะไหว้ท้าวเวสอยู่ดีๆพอไหว้ท้าวเวสเสร็จปุ๊บเนื้อหลุดลุ่ยกระจุยกระจายฟ้าผ่าเปี้ยงปังสวยอย่างนี้เลย
พากูไปที ท้าวเวสอยู่ตรงไหน
นี่ข้างหน้านี่
แล้วฟ้าผ่าใช่ไหมกูอยากเนื้อกระจุยกระจายกูจะได้สวยแบบนี้มึงพาไปที
ฟ้าผ่า นะ ถ้ามันผ่าลงมาเนี่ยกูกลัวว่าท้าวเวสจะให้มึงตายอะสิ
มึงนี่เหลือเกินแช่งกูจังถ้ากูตายจะมาหลอกมึงแหละ
ทำไม โอ้โหผีลิ้นเหลืองมาก
ปากดี
เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริง
ถ้าอย่างนั้น เราขอคืน
อะไรนะ
ขอดำดงคืน
ง่ายไปป่ะ
ก็สวยแล้วจะแต่งงานเลย
ก็ฝ่าบาทไม่เอาตั้งแต่แรกไง
ก็ตอนแรกไงแต่นี้ตอนนี้ไง
ไอ้ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วไงไม่ให้แล้วไง
ทำไมอ่ะ
ก็รัก
ขอคืน
ไม่ให้
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันแค่เรื่องผู้หญิง
จะให้ไหม พูดสิ พูด
ไม่
ขอคืน
ไม่
ไม่ให้เหรอ
ไม่รอด
ขอ
ไม่ให้ไง
จะให้ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ก็ออกไปเลย
แค่นี้ไล่
ก็แค่นี้ไงทำไม
คิดว่าผมกลัวเหรอ
แล้วแต่
ไปอยู่กับเขาไป
เฮ้ย มึงให้ง่ายยังวะ
อ้าว แล้วกูออกไปกูจะไปอยู่คณะใครอ่ะ
มึงก็ไม่ตั้งคณะดิเราก็มีชื่อเสียงเลยเบลมึงจะไปง้อเขาทำไมเขายังไม่รักเราเลย
โอ้ยมา อยู่กับเขาดีแล้วไง
ไม่ดีเขาไล่มึงออกแล้วมึงจะไปอยู่ไงมึงออกเปล่าถ้ามึงออกกูออก
ออกด้วยกัน
ออกด้วยกันไอ้ช้อนไปกับกู
พี่ช้อน
เออพี่ช้อนไปกับกูไอ้พี่
มึงนี่ใจร้อนเนาะ
ก็ไม่ได้หรอกใครทำพี่ทำน้องผมยอมไม่ได้หัวหน้าผมออก ย้อนออกเปล่า
ออก
นี่ยังไม่ถึง2 เดือนจะให้กูออกอีกเหรอ
ก็ไปอยู่พวกผมนี่ไง ออกดูนี่ไม่มีตลกเขาจะเล่นยังไงตั้งคณะแข่งเลย
ออก ตั้งหน้าแข่งเลย
ชื่อคณะเรา
มึงชื่ออะไรอ่ะ
อาทิตย์
โอ้ยที่ร้อน
ไม่ดีอีก
ไม่เอา
อาชื่ออะไร
สามเหาเขย่าเฮีย สามพระเอกผู้หล่อเหลาสามเหาเขย่าเฮีย
เออเอาไปก่อนชื่อจำง่ายดี
ประวานหลานท้าวเวส นี่ประวานหลานท้าวเวส
เออเดี๋ยวให้เป็นนางเอก
กูสวายลูกชายท้าวเวส
เออกู
มึง สวาย
เอ้ย
เดี๋ยวกูนึกไงเดี๋ยวกูบอก
เอาไปก่อน เล่นไปก่อน เอาว่าง่าย
อย่าขำกันเอง
หาลิเกเนี่ยเดี๋ยวประชันเลย
มึง
เออ
ว้าวว้าวรองเท้าท้าวเวสอ่ะ เอาว้าวว้าวอ่ะ
อ่ะเพลงว่าว่าวท้าวเวท
เอา ว้าวว้าว พระเอกหน้าขาวว้าวว้าวไอ้นี่ประวานกูสวาย
กูชื่อจำยากเลย
ไป
เอาพระเอกสามวงไง
เออพระเอกสามบอไป
ออกเว้ย
ออก
เออ
ไปอยู่แล้วโถแหมฉายาพระเอกมาทองคำ
ที่สอนรามแสนกว่านะ
โอ้แสนกว่าแหมถ้าไม่คุยคณะมึงเท่าไหร่วะ
40ค่าทางด่วนให้ก่อนเลย
โอ้
หากลับบ้านนี้
เล่นหลายคืนวันนี้เหลือ 40แล้ว
เออ ใช่เพราะเราจะกลับบ้านไปคุยเรื่องงานนี้
มึงมันเป็นอย่างนี้
เออไป
40
เวที30 เมตร
แหม30 เมตรเราไม่คุยหรอกคณะมึงเล่นที่ไหน
เล่นบนโรงเย็นเว้ย
นี่โรงเย็นพ่อเขาด้วย โอ้นี่ไง
ใช่พ่อนอนอ้าปากถือ
แหมให้สัมภาษณ์คุยจังเลยงานเยอะนี่จะปี70แหม
จองข้ามปีไง
จองข้ามแหมจองข้ามปีคณะมึงอะ
จองข้ามโป๊ะ
บ้านอยู่ติดแม่น้ำ
เออไม่ติดแม่น้ำอยู่ติดน้ำตก
ไปปูน้ำเหี้ยอะไรงงตก
ชอบไง
โอ้โหน้ำลายด้วย ใครเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสนับสนุน
ลอตเตอรี่พลัส
แม่ลอตเตอรี่พาร์ทนี่คณะสามเหานี่โธ
ของเราอะไร
สุริยาหีบศพ พี่ชอยพรีเซนเตอร์นี่นอนในโรงเย็นมาตาสังเลย นี่
ถึงว่าหน้าเหมือนเทพนมมากเลย
โยทำเป็นคุย
จริงๆจริงๆจริง
สามเหาสามเหาเลย
เฮ้ยแต่ว่ากูต้องปรึกษาก่อนว่าถ้าเกิดเราออกไปจริงๆเนี่ยใช่ไหมเราหานางเอกเดี๋ยวเรารับเชิญเอา รับเชิญ
วางตัวเลย
วางตัวเลย
เล่นบ่อยเกินแหมสาบสั้นรักสาบสั้นรักเจ้าภาพขอ เราเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไปเลย
สาบเรื่อยๆสาบเรื่อยๆ
ตามเรื่อย
เจ้าภาพตรงเฮ้ยอะไรสาบเรื่อยๆว่าจะขอทั้งคืนเลย
ๆใช่ใช่ใช่
สาบเรื่อยๆพระเอกลูก
เดี๋ยวพ่อกูเนี่ยตะป๊อกเป็นพระเอกลูก เออ
ศรสิงห์
ศรสิงห์
มึงเป็นตัวอะไร
โอ้โหศรสิงห์ทำไมหน้าแก่จังวะ ให้เป็นไปก่อน
เป็นไปก่อนศรสิงห์
ศรสิงห์กูเป็นสุภสิทธิ์
สุภสิทธิ์
เออเป็นสุภสิทธิ์
เดี๋ยวกูเป็นศรรามกูเป็นโจ๊ก
มึงเป็นโจ๊ก
ช้อนไม่ต้องทำอะไรเป็นพญานาค เดี๋ยวกูคอยชักให้มึงคอยทำงี้พอ
เออชอบเพราะพี่จอน
พญานาค
จะไม่ไหวนะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าสลิง กูกลัวมันดึงหลุดนะ
แหมซ้อมพญานาคพญานาค แลบลิ้นแลบลิ้นพ่นไฟ พอแล้วโอ้พญานาคลิ้นเหลืองมาก